สวัสดีครับ เราจะมาทำเรื่องการวิเคราะห์โครงข่ายกันนะครับ สร้างข้อมูลโฟลเดอร์ขึ้นมานะผมนะ ตั้งชื่อว่า Network ครับ จากนั้นนะผมให้เราไปที่ RTRGS นะผมนะ เลือกโฟลเดอร์ Network Analysis นะครับ คลิกที่ Load Network นะครับผมนะฮะ แล้วก็ไปเลือกที่ Paris ครับ แล้วก็คลิกที่ Load Network ครับ จากนั้นนะผมนะฮะ ดึงข้อมูล street ลงมานะครับ เราก็จะได้ข้อมูล street ดังภาพที่เห็นแล้วนะครับ จากนั้นนะครับไปคลิกขวาที่ street ครับนะฮะ เลือก Open Attribute นะครับผม เราก็จะได้ข้อมูลตารางขึ้นมานะครับ เมื่อเราเปิดตารางขึ้นมานะผม เราก็ดูค่าตารางที่เราต้องรู้นะครับ โดยจะมี full name meter ft minus one way และ na ให้เลขนะครับผมนะฮะ ต่อมานะครับก็ให้เราไปเปิดข้อมูล Paris Turn ขึ้นมานะครับ นะจากนั้นเราก็ไปใส่สีครับผมเพิ่มความเข้มของสีนะครับผมจากนั้น นะฮะเราก็ ซูมเข้านะผมนะเพื่อที่จะได้เห็นชัดๆนะครับ ว่า ซอยไหน เรา เลี้ยวได้บ้างนะซอยถนนเส้นไหนบังคับว่าให้เลี้ยวไปทางไหนได้นะครับ การสร้าง Network Dataset นะผมนะฮะ สร้างจาก Geo Database นะครับผมนะฮะ ให้เราเข้าไปในแฟ้มข้อมูล Network ของเรานะผมนะฮะ โดยคลิกขวาที่แฟ้มข้อมูลนะครับ เลือก ที่แฟ้มข้อมูล Network นะผมนะฮะจากนั้นไปที่ New นะผมเลือก Personal Geo Database ครับผมตั้งชื่อว่า My Network ครับ จากนั้นนะครับผมนะฮะ ให้เราสร้าง Feature Dataset นะผมไว้ใน My Network ที่เราสร้างนะครับ โดยคลิกขวาที่ My Network ครับผมไปที่ New นะครับผมเลือก Feature Dataset นะครับ ให้เราตั้งชื่อว่า Network นะผมนะ จากนั้นก็กด Next ครับ จากนั้นใส่ค่าพิกัดโดยเลือกที่ Import นะครับ ไปที่แฟ้มข้อมูลที่ชื่อว่า Network Analysis นะผมเข้าไปแฟ้มที่ Road Network ครับผมเข้าไปที่ Geodatabase ที่ชื่อว่า Paris ครับ แล้วเข้า Dataset ที่ชื่อว่า Road Network ครับผมเลือก Feature Class ครับผมที่ชื่อว่า Street ครับ จากนั้นกด Add ครับ จะได้ข้อมูลค่าพิกัดเป็น NTF Lambert 2 นะผมนะ ดังภาพนะผมนะฮะ จากนั้นก็กด next ต่อไปจนสุดท้ายกด finish ครับ จากนั้นนะผมเราจะเพิ่มข้อมูล Paris Turn กับ Street เข้าไปใน Dataset ที่ชื่อว่า Network นะครับผมนะ โดยสามารถคลิกขวาที่ Dataset ชื่อว่า Network จากนั้นเข้าไปที่ Import นะครับ เลือก Feature Class Multiple นะครับผมนะฮะ Input Feature นะผมให้เลือก Paris Turn กับ Street นะผม จากนั้นกด Add นะผมนะ แล้วก็โอเคครับ จากนั้นนะก็จะมี Feature Class ขึ้นมานะผมนะฮะ ต่อมาให้คลิกขวาที่ Dataset ที่ชื่อว่า Network ครับผมไปที่ New นะฮะ เลือก Network Dataset ครับ จากนั้นจะมีหน้าต่าง New Network Dataset ขึ้นมานะ ให้ตั้งชื่อว่า Network 1 นะผมนะ จากนั้นกด Next ต่อไปครับ จนมาถึงหน้าที่มี Connectivity นะผมให้กดเข้าไปที่ Connectivity นะผม จากนั้นกด Street นะผมเป็น Endpoint นะฮะ กดโอเคครับ จากนั้น next ต่อมาเรื่อยๆ จนถึงหน้าที่มี Direction นะผมให้กดเข้าไปที่ Direction ครับ จากนั้นนะฮะตั้งค่า name เป็น full name นะผมนะฮะ จากนั้นกดโอเคครับ ถัดมาจะมีหน้าต่างนะฮะแสดงการตั้งค่าทั้งหมดที่เราได้ตั้งเอาไว้นะฮะ โดยดูว่าตั้งค่าถูกต้องแล้วกด finish ได้เลยนะผมนะฮะ จากนั้นก็จะมีหน้าต่างแจ้งเตือนขึ้นมาให้เรากด yes ครับผมต่อมาจะมีหน้าต่าง Network Dataset Build Report นะผมขึ้นมากดโค้ดได้เลยนะฮะ เมื่อมาหน้าต่อไปก็จะมีหน้าต่าง Adding Network Layer ขึ้นมานะ ให้กด yes ครับผมนะฮะ จากนั้นก็จะได้ข้อมูลขึ้นมาครับ การวิเคราะห์เส้นทางที่ดีที่สุดนะครับ เราก็จะมาเริ่มวิเคราะห์เส้นทางโดยเข้าไปเปิดที่ Toolbar นะครับ ที่ชื่อว่า Network Analysis นะครับผมนะฮะโดยคลิกขวาที่แถบ Toolbar จากนั้นเลือก Network Analyze นะครับ เราก็จะได้แถบเครื่องมือ Network Analyze มานะผมนะขึ้นมาดังภาพครับ จากนั้นไปที่เครื่องมือ Network Analyze นะผมกด Drop Down List นะครับ เลือก New Route นะครับ จะมีข้อมูล route ขึ้นมาที่ช่อง Table of Content นะผมนะฮะ จากนั้นกด Show Hide Network Analyze Window นะผมนะฮะ ที่แถบเครื่องมือ Network Analysis ครับ จะได้หน้าต่างข้อมูลขึ้นมาดังภาพนะครับ จากนั้นกดเพิ่มจุดโดยไปที่แถบเครื่องมือ Network Analyze นะผมแล้วเลือก Create Network Location Tool นะครับผม จากนั้นให้เราเพิ่มจุดลงไปยังตำแหน่งที่เราต้องการ 2 จุดนะครับ จากนั้นกดที่ Route Property มุมขวาบนที่หน้าต่างนะผมนะฮะ Network Analysis ด้านซ้ายมือนะครับ จะมีหน้าต่าง Layer Property ขึ้นมาให้เราเลือกค่า Impedance เป็น Meter จากนั้นให้เรากดโอเคครับ แล้วกด Slope ที่แถบเครื่องมือ Network Analyze ด้านบนของ Display Area นะฮะ เราก็จะได้เส้นทางที่ดีที่สุดดังภาพนะครับ หากว่าเราต้องการตรวจสอบเส้นทางอื่นนะครับผมให้กดที่ Direction Window นะครับผมที่แถบเครื่องมือนะฮะ เราก็จะได้ข้อมูลเส้นทางอื่นขึ้นมาดังภาพนะครับ เราสามารถส่งออกข้อมูลได้โดยคลิกขวาที่ Route นะฮะ เลือก Data นะผมนะฮะ คลิกขวานะผม เลือก Export Data ครับ จากนั้นให้เราไปตั้งชื่อแล้วเลือกแฟ้มที่ต้องการจัดเก็บได้เลยนะผมนะฮะ จากนั้นเราก็กด Save นะครับผมนะ หลังจากที่เรากด Save แล้วนะผมก็ให้เรามากดโอเคนะครับ หากต้องการย้ายจุดนะผมนะฮะเราสามารถไปที่แถบเครื่องมือ Network Analyze ด้านบนของ Display Area นะครับ แล้วเลือก Select Move Network Location to นะผมนะฮะ จากนั้นคลิกจุดที่เราต้องการย้ายนะผมแล้วเลื่อนจุดไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ จากนั้นให้กด Slope อีกครั้งจะได้เส้นทางที่ดีที่สุดดังภาพครับ เราสามารถเพิ่มจุดขึ้นมาได้โดยเลือกที่เขต Network Location to นะผมแล้วจุดลงไปตามที่ต้องการเสร็จแล้วให้เรากด Slope นะครับ เราก็จะได้ข้อมูลพื้นที่ให้บริการขึ้นมานะฮะ หากว่าเราต้องการเส้นทางที่ระยะเวลาดีที่สุดนะผมนะก็เปลี่ยนจากมิเตอร์เป็น minute นะครับผมนะไปเลือกใน Property นะครับ จากนั้นให้เรามากดที่ Slope อีกครั้งนะผมนะฮะเราก็จะได้เส้นทางที่ระยะเวลาดีที่สุดนะผมนะฮะระยะทางก็อาจจะไม่แตกต่างกันนะครับ ก็ลองเลื่อนดูได้นะครับนะฮะจากนั้นให้กดให้ไปที่ Route นะผมออกไปนะฮะโดยคลิกขวาที่ Route เลือก Remove ครับ การวิเคราะห์พื้นที่ให้บริการนะครับนะฮะโดยเข้าไปที่แถบเครื่องมือ Network Analyze นะผมนะจากนั้นเลือกรูปแบบเป็น New Service Area นะฮะจากนั้นให้เราเพิ่มจุดเข้าไป 1 จุดนะผมนะฮะแล้วกด Service Area Property นะครับจะมีหน้าต่าง Layer Property ขึ้นมานะผมเข้าไปที่ Analysis Setting นะฮะเลือก Department เป็น Minute นะผมนะฮะตั้งค่า Default Break เป็น 10 นะผมจากนั้นกดโอเคครับ จากนั้นกด Slope ก็จะได้พื้นที่ให้บริการขึ้นมาดังภาพครับหากว่าเราต้องการให้พื้นที่มีบริการเป็นระยะทางนะผมนะสามารถทำได้โดยเข้าไปที่ Service Area Property นะผมจะมีหน้าต่าง Layer Property ขึ้นมานะผมเข้าไปที่ Analysis Setting นะฮะเลือก Displacement นะฮะเป็น Meter นะผมนะฮะตั้งค่า Default Break เป็น 500 1000 1500 จากนั้นกดโอเคครับจากนั้นกด Slope จะได้ข้อมูลพื้นที่ที่ให้บริการดังภาพนะครับเราสามารถเข้าไปตกแต่งเลือกสีได้นะผมนะก็ลองเปลี่ยนสีให้ดูสวยงามกันดูนะครับผมนะฮะ เราสามารถเพิ่มจุดได้ตามต้องการเลยนะผมนะฮะ เพื่อวิเคราะห์พื้นที่ที่ให้บริการนะครับ เมื่อเราเพิ่มจุดที่เราต้องการเสร็จแล้วนะผมนะฮะ ก็กด slope นะผม เราก็จะได้ข้อมูลพื้นที่ที่ให้บริการดังภาพนะครับ นะฮะก็จะมีหลายๆจุด ขึ้นมานะผมเป็น area นะ พื้นที่ที่ให้บริการขึ้นมา ต่อมานะผมให้เรากด remove service area ออกไปครับ การวิเคราะห์หาสิ่งอำนวยความสะดวกที่ใกล้ที่สุดนะครับผมนะฮะ โดยเข้าไปที่แถบเครื่องมือ Network Analyze นะผมนะฮะ จากนั้นเลือกรูปแบบเป็น New Closest Facility นะฮะ เพิ่มจุดลงไปตามที่เราต้องการเลยนะครับ โดยที่คลิกที่ ดับเบิลคลิกที่ Graphic Pick นะผมนะฮะ จากนั้นเปลี่ยนชื่อนะผมนะฮะ ในที่นี้จะใช้ข้อมูลพื้นที่ให้บริการที่ใกล้ที่สุดเวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะผมนะฮะ คือจะให้ Facility นะผมเป็นโรงพยาบาลเลยตั้งชื่อจุดแต่ละจุดเป็นรผ.นั่นเองนะครับ ก็ไล่ไปนะผมรพ.1รพ.2รพ.3นะครับ จากนั้นผมเราจะให้ข้อมูล Incident นะผมที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะฮะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเป็นจุดเกิดอุบัติเหตุนะผมนะฮะ จากนั้นเราก็จะเข้าไป ดับเบิลคลิกนะฮะ เปลี่ยนชื่อนะผม ในที่นี้จะใช้ข้อมูลพื้นที่ ให้บริการที่ใกล้ที่สุดเวลาเกิดอุบัติเหตุนั่นก็คือจะให้ Incident เป็นอุบัติเหตุครับผมเลยตั้งชื่อจุดแต่ละจุดเป็นอุบัติเหตุครับ ก็ไล่ไปนะผม อุบัติเหตุ 1 อุบัติเหตุ 2 อุบัติเหตุ 3 อุบัติเหตุ 4 นะครับ นะฮะ แล้วกดโอเคนะครับ ก็จะมาหาสิ่งอำนวยความสะดวกที่ใกล้ที่สุดนะครับ โดยเข้าไปที่ Closest Facility นะผมนะ Property นะฮะ จากนั้นตั้งค่า Independent นะครับ เป็น Meter นะฮะ จากนั้นก็กด โอเคครับ จากนั้นนะฮะก็ให้เรากด slope นะฮะก็จะได้ข้อมูล สิ่งอำนวยความสะดวกที่ใกล้ที่สุดขึ้นมาดังภาพครับ หากว่าเราต้องการตรวจสอบสิ่งอำนวยความสะดวกนะที่ใกล้ที่สุดนะผมนะ สามารถคลิกขวาที่เล้านะผมที่หน้าต่าง Network Analyze นะผมด้านซ้ายมือ จากนั้นเลือก Open Attribute Table ขึ้นมาครับ จะได้ข้อมูลขึ้นมาดังภาพนะผมเมื่อเสร็จแล้วนะฮะ ก็ให้เรากด Remove Closest Facility นะฮะออกไปนะครับ การวิเคราะห์เมทริกซ์ค่าใช้จ่ายระหว่างจุดเริ่มต้นกับจุดปลายทางนะครับ โดยเราจะเลือกรูปแบบเป็น New OD Close Matrix นะครับ นะ เราก็จะได้ข้อมูลขึ้นมานะผมนะฮะในช่อง Network Analyze นะครับผมนะฮะ ให้เราเลือก Origin นะครับผมนะฮะ จากนั้นก็ให้เราไป จุดข้อมูลลงไปในพื้นที่ที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้เราจะให้ Origin นะครับเป็น คลังสินค้านะครับผมนะฮะก็ให้เราไปตั้งชื่อเป็นคลัง1คลัง2คลัง3นะครับ ตามที่เราจุดลงไปนะผมไล่ตามลำดับเลยนะครับ จากนั้นนะผมเราจะกำหนดให้ destination นะผมเป็นรถขนส่งสินค้านะฮะ ซึ่งจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะผมนะฮะ เราจะเปลี่ยน รูปสี่เหลี่ยมเป็นสีแดงนะครับ เพื่อให้ง่ายแต่การ มองนะผมจะได้แยกออกง่ายๆนะครับ เราก็มาตั้งชื่อเป็น รถส่งสินค้านะสินค้า1สินค้า2สินค้า3สินค้า4ตามที่เราจุดไว้เราก็ไล่ตามลำดับเลยนะครับ ก็ใส่ไปนะผมข้อมูลนะครับ จากนั้นให้เราไปกดที่ Slope นะครับ หากว่าเราต้องการตรวจสอบเส้นทางอื่นๆนะผม สามารถเข้าไปคลิกขวาที่ Line นะผมนะฮะ เลือก Open Attribute Table นะครับ จะได้ข้อมูลการขนส่งสินค้าขึ้นมาดังภาพนะผมนะฮะ หากต้องการทราบเส้นทางเราสามารถไฮไลท์สีฟ้าในตารางข้อมูลจะได้ข้อมูลขึ้นมาดังภาพนะครับ กลุ่มผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะผมนะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ